วอร์เรน บัฟเฟตต์ และประวัติชีวิตโดยสังเขป คงไม่มีนักลงทุนคนไหนในโลกที่ไม่รู้จักวอร์เรน บัฟเฟตต์ มหาเศรษฐีที่เคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยความมั่งคงทั้งหมดมาจากการลงทุนเพียงอย่างเดียว ประวัติชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะประมาณหนึ่ง แต่เขาก็ปฏิเสธจะรับมรดกและเลือกที่จะสร้างความมั่งคั่งของเขาทั้งหมดด้วยมือของเขาเอง ปี 1930 เกิดวันที่ 30 สิงหา ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนบราสกา ประเทศสหรัฐอเมริกา พ่อของบัฟเฟตต์ทำงานที่โบรกเกอร์ซื้อขายหุ้น บัฟเฟตต์เป็นลูกผู้ชายคนเดียว ท่ามกลางพี่สาวและน้องสาวอย่างละหนึ่งคน ปี 1941 เริ่มซื้อหุ้น เป็นหุ้นตัวแรกในชีวิต โดยใช้ชีวิตตนเองกับพี่สาว เขาซื้อที่ราคา 38 เหรียญ ก่อนที่หุ้นจะตกไปอยู่ที่ 27 เหรียญอย่างรวดเร็ว เมื่อราคาเด้งขึ้นมา 40 เหรียญ จึงกดขาย ผ่านไปไม่นานราคาก็ไปถึงเกือบ 200 เหรียญ ปี 1942 เขียนแบบจ่ายภาษีเป็นครั้งแรกในชีวิต รายได้ของเขามาจากการส่งหนังสือพิมพ์และการขายโพยม้าแข่งและบันทึกค่าจักรยาน 35 เหรียญ เป็นค่าใช้จ่ายในการทำงาน ปี 1942 ย้ายครอบครัวไปที่เวอร์จิเนียเพราะพ่อของเขาได้รับการเลือกตั้งบัฟเฟตต์เข้าเรียนในโรงเรียนที่วอชิงตัน ดีซีระหว่างมัธยมปลาย เขาและเพื่อนซื้อตู้เล่นพินบอลมาในราคา ปี 1942 ย้ายครอบครัวไปที่เวอร์จิเนียเพราะพ่อของเขาได้รับการเลือกตั้ง บัฟเฟตต์เข้าเรียนในโรงเรียนที่วอชิงตันดีซีระหว่างมัธยมปลาย เขาและเพื่อนซื้อตู้เล่นพินบอลมาในราคา 25 เหรียญ เพื่อนำไปตั้งในร้านตัดผมและแบ่งรายได้กับร้าน ปี 1958 ถูกปฏิเสธการเข้าเรียนจากมหาลัยฮาร์วาร์ด จึงเข้าเรียนด้านธุรกิจ หลังจากเรียนได้2 ปี ก็ย้ายไปศึกษา ต่อจนจบ ปี 1951 จนเรียนจบปริญญาโทด้านการลงทุน เขาได้พบกับอาจารย์เบนจามิน แกรแฮม ซึ่งเป็นต้นแบบการลงทุนของเขา เขาออกมาทำงานโดยโบรกเกอร์อยู่ 3 ปี และไปทำงานเป็นนักวิเคราะห์กับเบนจามิน แกรแฮม อีก 2 ปี ปี 1956 ก่อตั้งบัฟเฟตต์ที่โอมาฮาเพื่อระดมทุนมาลงทุนด้วยหลักการลงทุนที่ศึกษามาจากเบนจามิน แกรแฮม ปี 1965 เข้าสะสมหุ้นเพราะราคาต่ำมาก และคาดว่าผู้บริหารจะซื้อหุ้นคืน แต่ผู้บริหารกลับผิดคำพูดโดยการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่าที่บอก บัฟเฟตต์จึงซื้อหุ้นเพิ่มจนได้ครอบครองกิจการ ปี 1969 เริ่มใช้ BRK ซื้อหุ้นเพื่อลงทุน เช่น หนังสือพิมพ์ บริษัทประกัน GEICO ธุรกิจน้ำมัน จนได้ชื่อว่าปราชญ์แห่งโอมาฮา ปี 1989 ลงทุนในบริษัทโคคาโคล่ามากจนได้ขึ้นเป็นคณะกรรมการบริษัท ปี 2006 ประกาศจะบริจาคความมั่งคั่ง 85% ของตัวเองเพื่อการกุศล และคำประกาศนี้กลายเป็นบริจาคที่มูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ปี 2008 ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปี 2010 ร่วมกับบิล เกตส์ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อระดมเงินบริจาคไปทำการกุศล ปี 2012 ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เขาจึงรับการฉายรังสีในเดือนกรกฎาคม และรักษาเสร็จเรียบร้อยในเดือนพฤศจิกายน ปี 2017 ยังคงนั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดใน BRK และบอกกับทุกคนว่าเขาจะลงทุนไปจนกว่าวันสุดท้ายของชีวิต การเดินทางของชีวิตปราชญ์แห่งโอมาฮาคนนี้เรียบง่าย เข้าใจง่าย แต่เต็มไปด้วยความมานะพยายาม เขาเริ่มต้นการลงทุนทั้งหมดด้วยเงินที่เก็บจากธุรกิจในวัยเด็กของเขาเอง เช่น การปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ การขายโพยแข่งม้า รวมไปถึงการตั้งตู้เล่นพินบอลในร้านตัดผม ชีวิตของเขาจึงกลายเป็นตำนานให้กับผู้ที่มีความฝันในใจว่าทุกคนก็สามารถเขียนเส้นทางชีวิตของตนเองได้ เขียนอนาคตของตนเอง เพราะแม้แต่มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกก็เริ่มปาฏิหาริย์ของชีวิตด้วยการปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ หวังว่าชีวิตของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ลงทุนศาสตร์